อย่าดูคลิปนี้ถ้าคุณอยากอ้วนนะคะ คือถ้าคุณอยากอ้วนคุณก็ไม่ต้องดูคลิปนี้นะคะ เพราะคลิปนี้มันจะทำให้คุณผอมลงแล้วก็ผอมลงนะคะ ซึ่งเทคนิคความผอมความงามเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีตั้งหลายเทคนิคเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสายคาร์บสายเนื้อสายผสมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วหลักๆของมันเนี่ยทั้งสามสายนะคะ มันจะมีหัวใจหลักจริงๆก็คือเราจะไม่กินแป้งกับไขมันรวมกันนะคะ ถ้าเป็นสายเนื้อเนี่ยเรากินเนื้อเยอะเรากินไข่เยอะ ซึ่งเนื้อกับไข่เนี่ยมันจะมีไขมันสูงถูกไหม ดังนั้นเราก็จะจำกัดการกินคาร์โบไฮเดรตลงนะคะ ก็คืออย่างอ้อเนี่ยก็จะกินข้าวประมาณหนึ่งทัพพีในมื้อแรกนะ ในมื้อที่สองก็จะกินแค่เนื้อสัตว์กับผัก แล้วถ้าเป็นสายคาร์บก็คือใช้หลักเดียวกัน เราจะไม่กินไขมันกับแป้ง ดังนั้นสายคาร์บเราก็จะไม่ปรุงด้วยน้ำมัน แล้วเราก็จะไม่กินเนื้อสัตว์ถูกไหม เพราะเนื้อสัตว์กับไข่มันมีน้ำมันเยอะชีสนมเนยอะไรอย่างนี้เราจะไม่กิน โอเคไหม ส่วนสายผสมเนี่ยก็ใช้หลักการเดียวกันเช่นกันนะคะ เพียงแต่ว่าเรากินได้ทั้งเนื้อและก็พืชผักผลไม้และข้าว เพียงแต่ว่าเราต้องแยกกันอย่างชัดเจน ถ้ามื้อไหนที่เรากินคาร์บเราก็จะไม่กินเนื้อสัตว์ถูกไหม มื้อไหนที่เรากินเนื้อสัตว์เราก็จะไม่กินคาร์บ แล้วเราก็แยกกันอย่างชัดเจน แยกกันอย่างชัดเจนก็คือเราจะเว้นช่วง สี่ ชั่วโมง หรือไม่ก็ถ้าใครอยากกินสลับก็ได้ ก็คือวันหนึ่งคุณกินเนื้อ อีกวันหนึ่งคุณกินคาร์บ แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หลักการจริงๆแล้วมันง่ายมากนะคะ ถ้าคุณรู้จักประยุกต์ใช้นะ ไม่ว่าคุณจะกินสายอะไรคุณก็ผอมได้หมดนะ แล้วที่สำคัญก็คือคุณควรจะทำ ไอ เอฟ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะว่าให้ร่างกายเนี่ยมันดึงไขมันออกมาใช้นะ การทำ ไอ เอฟ เนี่ยก็คือทำให้ร่างกายดึงไขมันเก่าออกมานะคะ พวกเซลลูลงเซลลูไลท์เนี่ยจะหายด้วยนะ แต่ว่าเซลลูไลท์จะหายเร็วมาก ถ้าคุณงดกินของหวาน อันนี้สำคัญมากนะ แค่ ยี่สิบเอ็ด วันนะ ทำ challenge ให้ตัวเองเลย คุณงดกินของหวานนะ พวกชานมขนมผลไม้เนี่ย อ้อไม่กิน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ถ้าคุณเป็นสายเนื้อนะ แต่ถ้าคุณเป็นสายสายคาร์บคุณสามารถกินผลไม้ได้ เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องไม่กินน้ำมัน ไม่กินไขมัน และไม่กินเนื้อสัตว์นะ ดูว่าตัวเองเหมาะกับสายไหนแล้วทำสายนั้น โอเคไหม ถ้าสนใจนะคะ ครูอ้อเนี่ยมีคอร์สนะ three in one นะ สอนทั้งสามแบบแบบเทคนิคการกินล้วนๆเลยนะคะ ราคาเต็มอ่ะ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลงตอนนี้เหลือ หนึ่งสองเก้าศูนย์ เป็นเทคนิคการกินไม่มีการ coaching นะคะ เป็นเรียนอย่างเดียวนะคะอ่ะสนใจทักมาได้ ไลน์ แอท อ้อออร่า นะคะ เพจ YouTube TikTok happy slen ครูอ้อออร่า แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้า